กับพาผู้มาฟัง ผู้ที่ฟังลำเลือง เสียงบดีอภัยบางขั้นเสียงจางอย่าเฝ้านาย โตเกียวมิวสิกเด้อไม่ใหญ่ ขอเอาเสียงมาฝากตอน ย่ำหลันลองดอกโอลำขอให้จำจื้อไว้ รับบทใหญ่เป็นเศรษฐี ผู้มั่งมีรวยล้น จนชาวบ้านแม่นว่าดี โอ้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 เย่
เดี๋ยวท่านพี่ ท่านพี่คะ ทำนองขอนแก่นจังไหนว่ามีโอเย่โอเย่ไหมคะ
เอา มันจะได้มีอารมณ์รวม
อ๋อมีอารมณ์รวมบอก
ลังเทียกระจาดพี่น้องเบิ่งอยู่ในในสวนอากระเจ้ารับ
อ๋อจ้าท่านพี่
ก็เลยลงโอเย เอา เพื่อนผิด เจ้าเป็นยังมือนี่มาท่าแก้มแดงคือหีหมูแท้
ว้าย ท่านเศรษฐีกับว่าบนททีมทเดียนเลยค่ะ เกือบฟาดปากเอาได้เศรษฐี
เฮ้ย นี่เราเป็นนายเจ้าเด้
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งคนตาวันไพ่หยาข้าเราเจ้านี่
แม่ เออ
จันท่า แสงเหลือง ลูกเขาทั้งสามไปใส่ละเหรอคือบ่เห็นหน้าเห็นตามือนี่
ท่านตื่นอยู่ท่านพี่
คือบอกพาลูกเขามากินเขาวละเหรอ
ได้ยินว่าเมื่อวานนี่พากันไปเล่นน้ำเมื่อยว่าสั่น โอดซะ
น้องละหามนะท่านพี่หามแล้วหามแล้วแต่ว่าลูกแต่เผาแก้วของพี่จันท่านั่นล่ะดึงดันสู้น้องไปให้ได้นะท่านพี่
เอา เจ้าสิเว้าปั๊มปั๊มลูกข่อยบ่ได้ดิ
บอก
ไปน้ำกันเบิดสุคนแหม
เอาละเอาละเอาอย่าเถียงกัน เพื่อนผิด
เจ้าค่ะ
ไปตามลูกทั้งสามมาห้องมากินเขาเร็วไป
แน่ ใส่กูอีกแล้วห้าขวบปอดมึงเอ้ย จะมาจ้างกูมาใส่คักแน่ แล้วสิไปเอื้อนให้ดอกค่ะท่านมหาเศรษฐี ลาคุณหนู คุณหนูตะเภาแก้วตะเภาทองตะเภาเงิน อีพอแล้วเอิ้นหาแล้วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปเอิญแล้วบอก
เอิ้นแล้วค่ะ
ละ